โอ้โท โอเค ไอ้ครูภาษาอังกฤษมาเด้ เอาพออาทิตย์เจ้าเป็นพิธีกรเบาบุญบาปได้ไหมล่ะ เอาเอาหน้าที่เจ้าไป เอาเอาออกมานอก
แต่นี้อื่นเหมือนแสงในแดนโลก พอย้ายโลกหลบลี้หนีพ้นได้ แต่นี้หนึ่งซึ่งมีชื่อคือความตาย หนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียว ถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ พระโสภณปริยัติยาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทุกรูปพระภิกษุสามเณร ทุกรูปด้วยความเคารพ
สมเด็จ คือใบยอมจะสมเด็จ
เรียนท่าน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน สง่าสังคมณี ประธานฝ่ายฆราวาส พี่น้องท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขณะนี้ก็อยู่ในช่วงพิธีการรดน้ำศพ โดยได้รับเมตตาจากคณะสงฆ์ อำเภอสุวรรณภูมิ โดยพระเดชพระคุณพระครูอาทรปรัชญานุกิจ ได้นำคณะสงฆ์ตำบลสักภู ทั้งสามเขต ตำบลหินกองทั้งสองเขต พร้อมด้วยพระคุณเจ้า พระภิกษุสามเณร เข้ารดน้ำศพ ในช่วงพิธีการนี้นะครับ และสุดท้ายก็จะ ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณ พระโสภณปริยัติยาภรณ์ เป็นองค์รดน้ำศพ สุดท้ายหลังจากนั้นก็จะเป็นคณะ ญาติโยม นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยประธาน นะครับหลังจากที่คณะประธานญาติโยมพี่น้อง
เออไปเซ็ตเซ็ตออกดีๆเอาออกจากกล้องเนี่ยมันแตก
ท่านผู้มีเกียรติได้รดน้ำศพเสร็จเรียบร้อยก็จะ
เอกเอ้ย
ได้ นำ
ใกล้ตัวมีหลวงพี่น้อยมาอยู่นำ
ร่างไร้วิญญาณของคุณยายสาโฮมสองชั้น เข้าสู่หีบ เพื่อที่จะได้ประกอบพิธี มาติกาบังสุกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณยายที่ได้จากครอบครัวไปอย่างไม่มีวันกลับ
อืม
คุณยายสา
ตักเอาแม่ยายมี
โฮมสองชั้นนั้นถือว่าเป็น
เจ้ายังได้ปล่อยแม่ยายสาตาย
บุพการีผู้มีพระคุณ
เจ้าคือบ่เอาเราไว้
กับครอบครัวโฮมสองชั้น
เจ้าจะไปยังไงยายคือบ่ว่าเนี่ย
โดยทั้งสององค์ เลี้ยงดูบุตรธิดา ทุกๆคน ให้มี อาชีพให้มีหน้าที่การงาน ที่สุจริต
สาธุ
และเป็นคนดีของสังคม
จะได้เออ
เป็นคนดีของพ่อของแม่เป็นคนดีของญาติพี่น้อง
จะได้ปล่อยใหญ่ตายบัดนี้
จนวาระสุดท้ายที่คุณยายได้จากครอบครัวไป ก็ถือว่าเป็นการสูญเสีย ร่มโพร่มไทรที่เคยแผ่กิ่งก้านสาขา ให้ความ อบอุ่นกับครอบครัวมาตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้
โอ้โธ่
ถือว่าบุญกุศลที่คุณยายสาหงสองชั้น
นายลอยออกจากเฮียนได้ตัวนี้
ได้สร้างเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ เราเห็นได้ว่า วันนี้เนื้อนาบุญ ที่มาร่วมในพิธีรดน้ำศพ โดยมีคณะสงฆ์อำเภอสุวรรณภูมิ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระหลานชาย หลวงพ่อพระครูสถิตวิมลนั้น
สาธุ
ได้ทำหน้าที่ของหลานชาย ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ก่อนที่คุณยายได้จากไปนั้น
ตัวข่อยว่าจะพาเจ้าไปอินเดียไม่ได้ไปครับ
ท่านได้
<laughs>
บอกกับพระหลานชายว่า
จะไปก้อนตัวข่อยจะได้ยายสาเด้อ <laughs> ถ่าตัวข่อยอยู่พุ่นละ
เมื่อป้า สิ้นชีวิตไป
เออไปถ่ายอยู่หอมโพใหญ่พุ่นเด้อ
หรือหมดบุญไป ก็อยากจะให้พระหลานชายนี้ได้ทำ
ไปอยู่หอมโพสี
บุญทำกุศล
สาธุ โอ้เอ้ย
ให้กับป้าอย่างสมเกียรติอย่างสมภาคภูมิ วันนี้ หลวงพ่อเจ้าอำเภอท่านก็ทำหน้าที่พระหลานชายอย่างสมเกียรติ ที่คุณยายเป็นบุพการี ให้ความเอ็นดูให้ความเลี้ยงดู มาตั้งแต่หลวงพ่อเล็กๆนะครับ ให้ท่านได้ประกอบอาชีพ ในการทำไร่ทำนา ฝึกวิชาในการค้าขาย ให้กับพระหลานชาย จนท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัส เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ได้บวช เป็นพระ ในร่มกาสาวพัส จนถึงขณะนี้ท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งสูงสุดในการปกครองคณะสงฆ์ อำเภอสุวรรณภูมิ ในตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอสุวรรณภูมิ
สิ สิ สิถ่าแห่ร่องนั้นตัวข่อยได้ก็บ่ได้
จนถึง ขณะนี้ ก็ถือว่าท่านได้
<laughs> บอกว่าบ่เอาดอกว่าซะเด้อ
เป็นพระหลานชายที่ประสบความสำเร็จ
เออ <laughs>
จากคำสั่งสอนของ
ผู้อยากเห็นก็ไปแล้วว่าซั่น
คุณป้าสาหงสองชั้น ซึ่งถือว่าเป็น พี่สาวของโยมมารดาของหลวงพ่อเจ้าอำเภอ ก็มีคณะสงฆ์มาเป็น เนื้อนาบุญให้บุญ ในการรดน้ำศพวันนี้ นะครับก็ขอบพระคุณในเมตตาธรรมของหลวง
น้ำถังเอาไงครับ
สาธุหลานแป้ง
พ่อทุกรูป ขอบพระคุณในเมตตาของพระคุณ
ก็ได้ไปลงเขาว่า
อืม
เจ้าสามเณร ทุกวัดนะครับที่ได้
มามายายมารดน้ำศพมารดน้ำศพ
มาร่วมในพิธีรดน้ำศพในวันนี้ สามเณรวัดกลางห่มผ้า ให้เรียบร้อยลูก
ไปคุ้มธง
หาคุณได้นะ
ไม่ได้เอาผ้ามา ที่ได้พ่ายแล้วไป
กาก็สิมีอาบน้ำในปูนก็สิไปอาบน้ำมันอาบ
ฮะ
อืม
น้ำอยู่
เอา
นอนอยู่หันกับเรา
หลวงพ่อบอกว่า
เฮ็ดแนวเพศล่ะบ่
ถามว่าองค์เดียว
เฮ็ดแล้ว
ติ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
โอ้ยคักเลยน้ำจะได้หลาย
ให้มาก็ไม่เป็นไร
มานี่คือบ่มีน้ำคือมีแต่
นะครับก็
แรง
แล้ง
ประสานในเช้านี้นะครับหลวงพ่อก็ถือว่า
มันบ่โค้งมาติน้ำมือบ้านโคกคือหลายอยู่ มันบ่โค้งขึ้นมานี่บ่
ได้รับความเมตตาอย่างสูงนะครับโดยเฉพาะอย่างที่หลวงพ่อ
แต่เก่าน้ำบ้านโคกมันไหลโค้งขึ้นมาบ้านคัดเค้าตั่ว
เจ้าคุณนะครับหลวงพ่อพระกุลธร
โอ้ยตกตกตก
หลวงพ่อพระครูโอภาสปรธิการ
บ่ได้หยังดอกข่อยปีนี้ เฮ็ด
เด็กเล่า
หลวงพ่อ
เฮ็ดสามเที่ย
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าสิบเอ็ด
มงคลสิทธิการวัดยัน
เออ
ไปเนี่ย
นะครับหลวงพ่อศิลาหลวงปู่นะครับผู้มีอายุพรรษามาก
ไปเลย แม่น
นะครับก็เก้าสิบปีเก้าสิบกว่าปีก็สิบเท่าไหร่ครับ
อาบน้ำเขาได้นั่น เดี๋ยวให้เพิ่นหลวงปู่แล้วนี่เด็ก
เก้าสิบสี่ปี
ไปเฮ็ดเฮ็ดให้ดีบ่ดี
แข็งแรงดีหลวงปู่ นะครับคุณยายสาเก้าสิบเอ็ดปีนะครับ
หลวงปู่ให้เฮ็ดอีกบ่นี่
ก็ถือว่า
หือ
ให้เฮ็ดอีกบ่
เป็นบุคคล
หรือไหว้
เฮ็ดหยัง
ที่
พระหลวงปู่สิเฮ็ด
มีบุญนะครับมีบุญ
บ่ตั๋วก็
รับไปแล้วก็หล่น
มีตั้งแต่มาติกาแล้วก็แล้วตั๋ว
นะครับ
สิดอยเลาไว้จักมื้อมื้อนี้แม่นบ่
ใบไม้หล่น มันไม่ได้เก็บไม่
ฮะ
ดอยไว้จักคืนบัดนี้รึเอาเข้าหีบเลย
ได้ตรวจไม่ได้เข้าโรงพยาบาล
เอาหิมมื้อนี้
พอมีอาการนิดหนึ่งก็ไปโรงพยาบาล
ติ จักแล้วว่ามันสิดอยไว้
ท่านก็
ร้อยเฮ็ดหยัง
จักแล้ว
หล่นลง
เอา
นะครับ
เก้ามื้อก็ดอยไว้จักสามมื้อก็เอาเข้าก็ได้ตั่ว
เหมือนกับใบไม้มันแห้งมันเหี่ยวมันถึงวาระ
ไอ้คนได้เห็นแน่แม่นล่ะว่าคนตายเด้อนี่ว่าซั่น
ของมันก็หล่นลงมา คุณยายสานั้นท่านไปโดยโดยที่มี
ซุมื้อคนบ่เห็นคนตายเดะมันเลยบ่ย้านตาย
มีบุญเยอะนะครับคนที่มีบุญนั้นจะ
อยากตั้งแต่นอนเที่ยงกันสองรองก็มึง
เออ
ไม่เก็บไม่ปวด
คนซุมื้อบ่ย้านตาย
นะครับ
ญ้อนหยังญ้อนบ่
เว้ย
ก็
เห็น
กูเมียเป็นผู้
พอ
ใส่
หนึ่งหัว
ถึงเวลา
ได้จักซอง
ไปทางหนึ่ง
อย่างน้อยที่สุด
แล้วนี่
ผู้หนึ่งตื่นไป
ก็
เจ
ทางหนึ่งตาย
เออ
อายุเยอะก็ตามกาลเวลา
เนาะ คนตายมาทางตะวันตกผู้นอนไปทาง
นะครับ เพราะฉะนั้นก็
เอามาใส่ซองให้เพิ่
คุณเอา
วันนี้ก็ถือว่า
นจักสองพัน
พี่น้องในชุมชนในหมู่บ้านของเขา
<coughs> ได้ยินตั่ว
งานพี่งานน้อง
ก็มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวมงของท่าน
โอ้ย บ่กินนำพี่นำน้องสิไปกินนำไผ
นะครับที่คุณยายสาได้
เนาะ
อยากได้สอง
จากไป
หากินนำผู้อื่นเขาสิให้ติ
บ่แม่นอยากได้สามก็มาใส่พันซะที่ละแม่
ถ้าพูดอีกในหนึ่งนะครับในหนึ่ง
เออ
สาม
ก็คือคุณยายสานั้นถือว่าเป็น
เออ
เป็นต้น
มาพูดสองพัน
ให้เลาโลดเลาว่าอยู่นำเพิ่นล่ะเงินอยู่นำเพิ่นเด้อเงินนำเพิ่นเด้อ
ตระกูลของ การก่อตั้ง บ้านขันเขานะครับซึ่ง
แม่สาเลาว่า
หลายๆท่านก็มีประวัตินะครับว่าวัดขันเขานั้น
มาเว้าดี ตัวนี้ว่าบ่หลวงพ่อจังหวัดนี้
คุณตา จารย์หม้อที่พระเดชพระคุณพ่อท่าน
มนต์เฮ็ดหยัง
ฮะ
กล่าวถึงบ่อยๆนะครับจะเป็นผู้ที่
บ่มนต์เหลือสิมนต์มาหยัง
ยังก่อน
สิมนต์มาหยัง
เริ่มในการที่จะมาสร้างวัดขันเขาขึ้นมา
นั่นล่ะ
เห็นบ่ท่าโดนหลายเลาเลยบ่อันนี้ว่า
ก็ ตระกูลนี้นะครับจะเป็นตระกูลที่
ดอกไม้หยัง
ถือว่าเป็นตระกูลแรกของการสร้างวัดขันเขาขึ้นมานะครับตระกูลหมูสองชั้นโฮมสองชั้น
พ่อใหญ่หลายปานใดก็ฮึ
จักบ่ฮู้จำบ่ได้
นะครับ
จักปี
ตระกูลนี้จะเป็นตระกูลที่พาญาติพี่น้อง
ต้องถามแม่ใหญ่ศรี
ข้ามฝั่งข้ามลำเสียวมานะครับในการที่จะ
เอาใส่ท้องให้ไปเลยให้เพิ่นยิบห้าร้อยซะ
มาสร้างบ้านจนขนาดนี้นะครับ บ้านทุก